สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันพุธที่ 5 พฤษภาคม 2564 สัปดาห์ที่แล้วราคาทองคำสปอตเคลื่อนไหวในกรอบ 1,756 ถึง 1,790 ดอลลาร์ ทองคำมีปัจจัยหนุนจากการประชุมธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดมีมติผ่อนคลายนโยบายการเงินต่อไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดอกเบี้ยต่ำมาตรการผ่อนคลายเชิงปริมาณหรือมาตรการ QE แต่ว่าที่สำคัญก็เป็นการแถลงของประธานเฟดนะคะท่านบอกว่าตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาที่เฟดจะปรับลดวงเงินมาตรการ QE ปัจจุบันเฟดเข้าซื้อพันธบัตรวงเงิน 1.2 แสนล้านดอลลาร์ต่อเดือน แต่ก็มีปัจจัยลบเข้ามานะคะจากการแถลงของประธานาธิบดีโจไบเดนต่อสภาคองเกรสนะคะท่านแถลงหลังจากที่เข้ารับตำแหน่ง 100 วันนะคะบอกว่าก็มีนโยบายที่จะ ฟื้นฟูเศรษฐกิจอเมริกาหลังจากที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 นะคะมีการล็อกดาวน์ที่ผ่านมานะคะตอนนี้พยายามที่จะฟื้นฟู นโยบายใหม่ที่ท่านกล่าวถึงก็เป็นนโยบายการใช้จ่ายด้านครอบครัวและก็การศึกษา วงเงิน 1.8 ล้านล้านดอลลาร์นะคะตรงนี้ก็ มีแนวโน้มว่าเศรษฐกิจอเมริกา ก็จะน่าจะขยายตัวค่อนข้างจะดี ค่ะ สัปดาห์ที่แล้วข้อมูลเศรษฐกิจอเมริกาออกมาถือว่าแข็งแกร่งด้วยนะคะตั้งแต่ช่วงกลางสัปดาห์ถึงปลายสัปดาห์เลยไม่ว่าจะเป็น GDP ไตรมาส 1 ดัชนี PMI เขตชิคาโกดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคทางด้านกองทุน SPDR Gold Trust สัปดาห์ที่ผ่านมาขายทองคำออกมา 4.66 ตัน ส่วนเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาราคาทองคำสามารถปรับตัวขึ้นทดสอบแนวต้าน 1,800 ดอลลาร์ได้แต่ว่ายังไม่สามารถผ่านขึ้นไปได้ เมื่อวานเริ่มเห็นมีแรงเทขาย ออกมานะคะซึ่งส่วนหนึ่งก็เป็นผลจากที่ เจเน็ต เยเลนรัฐมนตรีคลังบอกว่าอาจจะ จำเป็นว่าเฟดต้องปรับขึ้นดอกเบี้ยไม่ให้เศรษฐกิจสหรัฐอเมริการ้อนแรงเกินไปนะคะซึ่งตรงนี้เป็นผลจากการที่ สหรัฐอเมริกามีการใช้นโยบายทางด้านการคลังเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจวงเงิน มหาศาลทีเดียวนะราคาทองคำสปอตปิดตลาดเมื่อคืนที่ผ่านมา 1,778 ดอลลาร์ลดลงไป 12 ดอลลาร์ค่ะ ส่วนราคาทองแท่งของสมาคมช่วงเย็น 26,350 บาทเพิ่มขึ้นมา 100 บาทค่ะ สัปดาห์นี้ประเด็นที่ต้องติดตามมีการจ้างงานของสหรัฐอเมริกาเดือนเมษายนนะคะที่อาจจะทำให้ราคาทองคำผันผวนได้กรณีที่การจ้างงานสหรัฐอเมริกาออกมาแตกต่างจากที่อาจคาดการไว้มากนะคะซึ่งวันนี้จะมีการ เปิดเผยตัวเลขการจ้างงานภาคเอกชนของ ADP ด้วยนะคะ ส่วนการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินแบงก์ชาติวันนี้ ก็คาดการณ์ว่าน่าจะตรึงดอกเบี้ยนโยบายไว้ที่เดิม 0.5% อาจจะไม่ได้ผลกระทบกับเงินบาทเท่าไหร่นักนะคะซึ่งเงินบาทณตอนนี้ยัง ขึ้นอยู่กับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ในประเทศอยู่ไม่ว่าจะเป็นจำนวนผู้ติดเชื้อ รายใหม่นะคะแล้วก็มาตรการของภาครัฐในการควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด -19 ค่ะ หลังจากที่ราคาทองคำขึ้นไปทดสอบแนวต้าน สำคัญ 1,800 ดอลลาร์และยังไม่สามารถผ่านขึ้นไปได้นะคะมัน ระวังนะคะว่าทองคำอาจจะเริ่มมีการปรับฐานแล้วนะคะ ขึ้นไปทดสอบ2รอบแล้วนะคะอาจจะเกิดสัญญาณที่เขาเรียกว่า double top นะคะ การปรับฐานอาจจะเกิดขึ้นต้องระวัง ตอนนี้แนวรับ 1,770 ดอลลาร์ 1,760 ดอลลาร์แนวต้าน 1,790 ดอลลาร์และแนวต้านสำคัญยังอยู่ที่ 1,800 ดอลลาร์ค่ะ กลยุทธ์การลงทุนนะคะไม่ว่าจะเป็นทองแท่งหรือ Gold Future อยากให้ขายทำกำไรนะคะณ ราคาใกล้ๆ 1,800 ดอลลาร์ถ้ามีให้เห็นอีกรอบหนึ่ง นะคะเข้าซื้อรอบใหม่สำหรับ ทองแท่งเนี่ยอาจจะแนะนำให้ทยอยสะสมที่จุดเดิมนะคะ 1,750 ถึง 1,760 ดอลลาร์ ส่วนเงินบาทวันนี้มองว่าน่าจะอ่อนค่าลง ซึ่งเป็นผลจากเรื่องเงินดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้นมา หลังจากที่เจเนเยเลน รัฐมนตรีคลังสหรัฐอเมริกานะคะบอกว่า เฟดอาจจะจำเป็นต้องปรับขึ้นดอกเบี้ยนะคะเพื่อไม่ให้เศรษฐกิจร้อนแรงเกินไปเงินบาทแนวรับ 31.10 31.30 เป็นแนวต้านค่ะ แล้วก็วันนี้ก็ติดตามการประชุมคณะกรรมการเงินของแบงก์ชาติด้วยนะคะอาจจะมีผลกับ เงินบาทค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะสวัสดีค่ะ